เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
Why did you make me do this? You're fighting so you can watch everyone around you die. Think, Mark!
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
สวัสดีครับ ผมหลอดน้ำส้มคั้น ผู้คั้นความอร่อยของมีม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมีม Think Mark Think Mark หรือ Mark คิดสิ เป็นประโยคของฮีโร่ที่ชื่อว่า Omni-Man จากเรื่อง Invincible ผลงานของค่าย Amazon Prime ที่เพิ่งปล่อยซีซั่นแรกเมื่อปี 2021 โดยมีมนี้ถูกตัดออกมาจากตอนที่ 8 ของซีซั่น ซึ่งเป็นฉากที่ Omni-Man กำลังบรรจงนวดหน้าให้ลูกชายสุดที่รักของเขา จากประโยคสนทนาของพ่อลูกคู่นี้ จะเกี่ยวกับตัวของมาร์คที่ว่าจะทำไงต่อกับชีวิต ซึ่งจากฉากตะโกนด่าลูกชายนี้เอง ในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2021 มี meme creator นาม void.exe ตัดภาพของ Omni-Man พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า นายคิดว่าศิลปิน NSFW หรือ Not Safe for Work มีอารมณ์ตอนวาดรูปด้วยเหรอ และลงท้ายด้วยคิดสิมาร์คคิด ลงใน Twitter ของเขา ซึ่งในวันต่อมาก็มีผู้ใช้ Twitter อีกรายนาม Google g r e l a t ได้ทำภาพล้อเลียนคล้ายกัน แต่เปลี่ยนจาก Omni-Man ที่กำลังซัดมาร์คเป็น G-Man ตัวละครจากเกม Half-Life ที่กำลังซัดหน้าของ Gordon Freeman ด้วยแคปชั่นที่ว่า ถ้านายไม่ผ่านประตูมิตินี้ไป แล้วจะมีน้ำตกไปเพื่ออะไร คิดสิฟรีแมนคิด ในเวลาต่อมาก็มีอาร์ตล้อเลียนออกมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะของไทยหรือของต่างชาติ และยังมีมีมลักษณะนี้อีกมากมายในเวลาต่อมา ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมีมที่น่าสนใจ ทั้งนี้ผมหลอดน้ำส้มคั้น ขอขอบคุณมีมเมอร์ทั้งหลายที่เข้ามารับชมมีมแก้วนี้ สวัสดีครับ